ติดคิวแล้วครับตอนนี้ อาจารย์ชูไม่ทันแล้ว รถดำมาเยอะมาเร็ววิ่งเร็วเหลือเกินเนาะ อาจารย์ชูตักไม่หยุดแล้วครับตักไม่ทันแล้ว ตอนนี้เรานั่งอยู่บนรถ ไถแล้วกันครับเพราะมันร้อนครับพี่น้อง เนี่ย คันนี้ครับเจ้าน้องมะนาวครับไอฮิง อาจารย์ชูไม่ได้หายใจเลย ไม่มีเวลาได้สูบบุหรี่ไม่มีเวลาเล่นโทรศัพท์เลยครับ เพราะว่ารถดำคล่องเหลือเกินเนาะ ไป ไอ้ฮิง โอ้ครับนิ่มแบบนิ่มนิ่มนิ่ม อ่ะ เสร็จจากอาฮิงก็ต่อไปก็จะเป็นคิวหมอตาลครับ โอ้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  ต้องใช้รถไถทำทางนะครับโอ้ไม่ใช่ครับ ต้อมเอ๋ยใจเย็นครับคันนี้อ่ะ ว่าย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  โอ้วิ่งตาลครับ ต้อมเอ๋ยใจเย็นครับ ทีมงานโท1ครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โชว์เรียบร้อยครับ เข้าตำแหน่งที่เหมาะสมครับผม จะเรียกว่าคลิปนี้ก็คืออาจารย์ชูโดนรุมแล้วครับ เพราะว่า ไม่ได้หยุดจริงๆครับผม มีรถจอดรอคิวตลอด สบายมากเลยครับนะ ถ้ายืนบนหลังเสือตักอย่างนี้สบายสบายครับรถไม่ได้เปลืองเชื้อเพลิงรถ ไม่ต้องหมดแรงเยอะเนาะ เซฟได้เยอะครับผมไม่ต้องยกบูมยกอาร์มที่สูงครับเนาะ ตักกระจวงขึ้นยกนิดเดียวก็ถึงแล้วครับเพราะว่าเรายืนอยู่บนที่สูงกว่ารถดำครับ ไปต้อมเอ๋ยใจเย็นครับ สไตล์การขับของต้อมเอ๋ยจะนิ่มครับผมเนาะค่อยๆเนี่ย ไม่ผลีผลามไม่กระโชกโฮกห้าครับป้าย นี่แต่แฝงด้วยพละกำลังครับคันนี้ ไป ให้อาจารย์ชูปาดเลนออกก่อนนิดนึง โอ้หมอตานี่เสียบเลยครับผมอูสงวนศักดิ์ครับ มีฟูโซ่คันเดียวในกลุ่มในฝูงครับ สติ๊กเกอร์ชูลูกอีสานแบ็คโฮซิ่งก็มีครับผมเนาะ ธรรมดาที่ไหนครับอาจารย์ชู ไป ทีมงานนี้มีช่อง YouTube กันทุกคนครับ ต้องดูคันนี้ครับลั่นขนาดไหนครับคันนี้จะแรงขนาดไหนครับต้องมาดูครับผม ว่าจะได้หายใจหน่อยก็ทอทงมาอีกแล้ว โอ้ลมมันลมเย็นๆมันฝนจะมาแล้วเนาะ รู้สึกไม่อยากให้ มาเลยครับฝนเพราะว่าเรางานเรายังไม่ได้คืบหน้าเพิ่งได้ขุดกันวันสองวันครับเนาะ เพิ่งได้วิ่งงานกันครับ ไปคันนี้ตักนี่น่าจะปล่อยตัวครับ น่าใช่แล้วครับมา โอ้โหหมอตาลนี่สับเกียร์หนึ่งไว้รออยู่แล้วครับผม พอจะบีบแตรนี่ปล่อยคาร์ดยงเลยฮะ มาดูกันครับวัวดินก็เริ่มน่วมกันใหญ่แล้วครับ ไม่มีใครขับรถไถทำทางให้ครับผม ไป โอ้ดินยวบยาบเลยครับ ลาได้พักหน่อยครับอาจารย์ชู รอเจ้าทอทงมาครับ เหนื่อยนะครับขับหกล้อไม่ใช่ว่าง่ายๆเนาะ ขับรถนี่ว่าสนุกสนานครับเนาะ เพราะว่าเหนื่อยครับ อ๋อ พอรถมันโยกไปโยกมาตลอดเวลาครับเนาะต้องมีทักษะครับผมเนาะ ไม่ใช่ว่าขับไปเรื่อยนะมันมี ที่หลบซ้ายหลบขวามีที่เทดินเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยครับเนาะ โอ้ทำไมห่างๆรอบนี้ครับถือว่า มาช้าครับทีนี้ ตักรอบนี้เสร็จอาจารย์ชูก็น่าจะได้พักมั่งเลยครับทีนี้ รถดำห่างหายไปเยอะครับ แวบ ไปครับ จะพาขึ้นกันดูด้านบนครับว่าฝั่งนี้เขา เป็นยังไงครับ อ๋อ ตรงนี้เป็นงานที่ยังไม่ได้ออกครับ โอ้โหเรือเหมือนดินไม่ได้น้อยครับ เยอะพอสมควรครับ แต่ถ้าได้ขุดทุกวันนี่จัง ถือว่างานออกไปได้เร็วครับว้า โอ้โหไล่กันมาแล้วครับน้องนนท์กับ เจ้าแมมมอสครับผม นี่อาจารย์ตูตั้งท่ารอแล้วครับ บี้กันมาแล้วครับทีมงานนี้ครับ ขยี้กันมาครับไล่กันมาครับฝุ่นตลบเลยครับผม โอ้โอ้ ต้องทำทางแล้วครับผมรถดำมันโยกมากเกินไปครับ โอ้ โอ้ โท1นี่เขาไม่มีรถดำเองครับเนาะมีรถ ก็คือมีแต่รถญาติพี่น้องรถร่วมมาเนาะมีทีมงานก็มีหมอตาลครับแล้วก็ พี่ดินด่วนครับมาช่วยร่วมทีมกัน เนี่ยทำงานแบบสไตล์ที่ว่า มีพันธมิตรในการทำงานครับเนาะ อีกคนหนึ่งอย่างพี่ดินด่วนแกไม่ต้องทำรถแมคโครครับแต่ทำรถดำก็มาร่วมกับน้องชายครับเนาะ สบายครับก็ทำงานร่วมกัน ทีมงานด้วยกันครับ ไม่ต้องแบบพระอะไรเยอะแยะมากมายเนาะ แบ่งสรรปันส่วนกัน อันนี้น่าจะเป็นของน้องนนท์เองครับผม ดินอย่างนี้ไม่น่าจะหนักมากเท่าไหร่ครับเพราะว่าดินมันเป็นดินเหนียวทรายครับมันจะไม่จับมันจะไม่แน่นมาก มันก็จะโปร่งๆหน่อยครับ แต่ว่าใส่แต่ละคันในแอนเลยนะครับผมป่ะ มาดูครับ โอ้สบายครับ ไม่มีติดไม่มีดันตูด ไม่มีลื่นครับ โอ้โหโอ้โหครับ อาจารย์ชูแทบจะไม่ได้หยุดพักผ่อนเลยครับไม่ได้หยุดหายใจเลย เจอทีมงานรถดำวัยรุ่น ไม่ให้ผ่อนเลยครับไม่ยอม คันนี้มาอีกแล้วครับ แมมมอสครับ เดี๋ยวเต็มคันนี้ก็น่าจะปิดคลิปนี้ครับผม ขยับถอยเล็กน้อย สองตักครับ สามตักครับ สี่ตักครับ มาที่อีกตักหนึ่งครับผม ใส่อยู่5ตักครับผม5ตักก็ถือว่า เต็มที่เลยครับผม ปล่อยตัวได้หรือยัง5ตักไป อ่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปนี้จบที่แมมมอสครับสวัสดีครับ